สวัสดีค่ะ ครีมนะคะจาก MG ช.เอราวัณนะคะ วันนี้เราอยู่ตรงนี้เลยนะคะกับ จุดเตรียมส่งมอบรถนะคะ วันนี้พรุ่งนี้นะคะเราจะมีการส่งมอบรถทั้งหมด 5 คันนะคะ 5 คันนะคะ ก็จะมีอยู่ต่างจังหวัดด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าแต่ละคันเนี่ยอยู่ที่ไหนกันบ้างแล้วก็โปรโมชั่นอะไรนะคะ ต้องกระซิบนิดหนึ่งว่าช.เอราวัณของเราตอนนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ขายดีเวอร์ๆเลยนะคะคึกคักเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับ ช่วงเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะคะ เป็น 4 ประตูนะคะ มาค่ะตามกันมาเลยนะคะ คันนี้เป็น 4 ประตูนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขับ 2 นะคะ ลูกค้าสีดำนะคะ คันนี้ลูกค้าอยู่ที่จัง สมุทรสาครนะคะ คันนี้อยู่ที่สมุทรสาครนะคะ ใช้เงินออกรถ0 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ คันนี้นะคะ แล้วก็แถม iPhone mini ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆรถก่อน เกียร์ออโต้ขับ 2 ของเรานะคะ ออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้าอยู่สมุทรปราการนะคะ แก้ไขนิดนึง สมุทรปราการนะคะ คันนี้เป็นขับ 2 นะคะ เกียร์ออโต้0 บาทนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ยังมีรถอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้เกียร์ออโต้ขับ 2 นะคะ เข้ามาติดต่อที่ครีมช.เอราวัณได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเซลล์ท่านอื่นๆก็ได้นะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่กรุงเทพนะคะ เป็นขับ 4 นะคะ ใช้เงินออกรถแค่ 29,000 บาทนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ของแถมอีก 35 รายการนะคะ ขับ 4 ของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนิดหนึ่งขับ 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ จากราคา 1,029,000 เราไม่ขายนะคะ เราขายอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขับ 4 ของเรา ได้ดูรอบๆคันกันนิดนึง สีขาวสวยงามเลยนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ รอเจ้าของมารับนะคะ วันศุกร์นี้เจ้าของจะมารับไปแล้ว5 คันของวันนี้นะคะ ต่างสไตล์กันเลย แล้วมา รุ่นถัดไปเลยนะคะ รุ่นนี้เป็น HS นะคะ HS รุ่น X นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,119,000 นะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเงามากเดี๋ยวให้ดูรอบรถนิดนึง เพราะว่าคันนี้เรามีการเคลือบแก้วมาให้แล้วนะคะ สีดำเงามากๆเลยคันนี้ เขากำลังติดฟิล์มกันอยู่นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะของพวกเรา เงาจริงๆHS นะคะ รุ่น X นะคะ ส่วนรถเนี่ย เป็นแสนนะคะ รุ่นเนี้ย ส่วนลดเป็นแสนนะคะสำหรับ HS นะคะ รุ่น X ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเข้ามาได้เลยนะคะ HS รุ่น X ของเรานะคะ แล้วอีกคันหนึ่งนะคะรูปนี้ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าอยู่มหาสารคามนะคะ อยู่ที่ไหนเราก็ไปส่งนะคะ มหาสารคาม คันนี้ก็ใช้เงินออกรถ0 บาทนะคะ ขับ 2 นะคะ จากราคา 859,000 เราไม่ขายนะคะ เราขายอยู่ที่ 674,000 บาทนะคะ0 บาทแล้วแถม iPhone mini ให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ อีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็น Plug-in Hybrid ของเรานั่นเองนะคะ HS PHEV ของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ 1,359,000 บาทนะคะ เดี๋ยวดูรอบคันหน่อย เดี๋ยวคันนี้ดูรอบคันหน่อยนะคะ ไฟฟ้า เป็นกึ่งไฟฟ้าของเรานะคะ คันนี้ข้างในเบาะสวยมากอะข้างในนะคะ เบาะจะเป็นสี Monaco Blue นะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในนิดนึง ให้ดูสีเบาะ คันนี้สวยมาก ลูกค้าอยู่พระราม2นะคะ สีออกจะเป็นครีมครีมน้ำเงินนะคะ Monaco Blue นะคะ สี
ขับสี่โฟร์วิวราคาเท่าไหร่
ขับ4 4 wheel นะคะ จาก 1,029,000 นะคะ เหลืออยู่ที่ 799,000 บาทนะคะลูกค้านะคะสนใจคันไหนนะคะ เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นแบบหลากหลายอะอยากได้แบบฟรีดาวน์หรือว่าดอกเบี้ยถูกนะคะ ลูกค้าบางคนใช้เงินออกรถเยอะดอกเบี้ยถูกเข้ามาหาครีมชอเอราวัณกันได้นะคะแต่รุ่นที่ขายดีนะคะ จะเป็นขับ2นะคะ อยู่ที่ 674,000 บาทนะคะ รุ่นนี้ขายดีมาก ต้องบอกว่ารุ่นนี้ขายดีมากแล้วรถก็ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้ามีทั้งขาวมีทั้งดำนะคะ มีสีเทาด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รถเพิ่งมาลงเลยนะคะ 5 คันของเราที่จะเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะเหนื่อยลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรแต่ละรุ่นนะคะทักกันเข้ามาถามครีมชอเอราวัณได้นะคะ ส่วนวันนี้ครีมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ